กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพอกับน้องนายคือเก่าเด้อ แม่งยังเต่าน้ำฝาก พบพอกันคือเก่าพี่น้องยามบรรยากาศยามเช้าๆเนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปใส่พี่น้องเอ้ย มาก็มาคนเดียวเนาะ <coughs> มาก็มาคนเดียวแล้วก็ถือผ้ามานำอีก <laughs> ตอนนี้เฮากำลังสิไปหาอาหารสันสูงพี่น้องเอ้ยหาอาหารสันสูงเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นอุปกรณ์นะพี่น้อง อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็นี่ นี่เป็นกระตาเนาะแล้วก็ไม้ไม้สาวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิไปแย่ไข่มดแดงพี่น้อง ไปแย่ไข่มดแดงเนาะไปหาอาหารสันสูงพี่น้อง แต่ว่าสิถือหมดแดงครบสนั่นมาจากเนาะ จังได้ก็ไปรุ่นไปชมนำกันเด้อว่าน้องนัดสิได้ไข่มดแดงบ่หรือในใดเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยแดดกำลังกำลังเริ่มเนาะ ตอนนี้เราก็มาหอดป่าแล้ว ตอนนี้ยังมาคนเดียวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หังนี่หังบักใหญ่แต่บ่ฮู้ว่า สิไข่หรือบ่ไข่เนาะ จังไดก็มาลุ้นมาชมนำกันเด้อนี่ๆหังบักใหญ่หังแต่ตายนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มีคนมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง ให้เห็นแบบหน้าตา
อืม
ตอนนี้เขาก็กำลังแหย่พี่น้องเอ้ยหน่อยๆหนึ่งเนาะ ปะ
เบิ่งสิให้เบิ่งไข่มดแดง ไข่มดแดงเราก็ได้สองสามหน่วยพี่น้อง ฝีมือล้วนๆ
ปะ
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยบังบังบังห้างมันก็สูงแท้วะ
พู้นพู้สิได้กินอยู่บ่น้อ โอ้ อยู่สูงเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังแหย่อยู่ หือ หือ
ไม่มีเลย
หือ บ่มี ไปต่อบัดนี้
ไปต่อพี่น้อง
เบิ่งเขาเห็นแหละ โอ้ ถึงปลายพู้นพี่น้อง โอ้ปลายตัวน่ะสูงๆอันนั้นแดงๆพู้น เบิ่งเขาสิแหย่
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ยเอา สิขึ้น ตายตายตายมาตายขึ้นพี่น้อง <laughs> ขึ้นพันงาลงมาแล้วได้เดี๋ยวนี้ไข่มันก็แตกไปแล้ว ผู้ กินขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย กำลังเริ่มสิตกพี่น้องตอนนี้ พันลงมาใกล้ๆพี่น้องให้เฮาแหย่เอาว่าซั่น ตอนนี้กำลังลงมา <laughs> เป็นไง หมดครบเต็มอาญะว่าซั่น
ตอนนี้ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาได้ครบหลายพี่น้อง <laughs> ทางนั้นกำลังสิแหย่ ตัวที่ว่าเฮาตัดลงมาเฮาบ่ได้ถิ่มลงมาดินพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันย่านมันขาอันน่ะย่านมัน ไข่มันเหี่ยเบิดเฮาก็เลยเอาข้างไว้อยู่เทิง ตอนนี้กำลังแหย่พี่น้องเอ้ย
มันแสงดังค่ะถึงนี่ขอเอา
อืม ของแห้ง เอาดิไข่มันคุลงมาผู้โอ้
โอ้โอ้
โอ้โห
ไข่ได้หลายพี่น้องเลย
คุลงมาหลุดหลุดหลุด แต่เข้าไปอีก อยู่ขึ้นไปอยู่ขึ้นไปอีก อยู่ขึ้นไป เออเยี่ยม เคาะ
ข้ากระปากกระปากเขาพวกเนาะ
นั่นแหละ
ไข่ไข่ได้
ไข่มันคุลงมาใส่หลายอยู่เลย เดี๋ยวโอ้เหี่ยน้ำอีก อืม พี่น้องเอ้ย <coughs> เฉียวเข้าไปอีกเออ อยู่ขึ้นไปสูงๆให้กระตามมันไกล เออเยี่ยมเคาะ โอ้ไข่มันคูลงมาเนาะ
นี่ไข่ตื่นอยู่
บ่ฮู้ เห็นแต่ว่ามันไข่ขาวๆดิดิ อืม จะไข่ตึงจะไข่หน่อย
โลแพงเลยพี่น้อง ตายเปลี่ยนอาชีพบ่
อืม
แม่ทำแดงขายเฮา โลหนึ่งสองร้อยบาทเลย
เบิ่งท่าทีของนางพี่น้องเอ้ย โผ
เปลี่ยนอาชีพพี่น้องเปลี่ยนอาชีพแย่ไข่มดแดงขายพี่น้อง
อืมอืมอืม
เปลี่ยนอาชีพคือแม่น้องอันนึง ออกมาค้ามขายแล้วเขาก็แม่ไข่มดแดงขายนะ
เอาขวบเลยเนาะบัดนี้ใหญ่อีกห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างใหญ่เด้อห้าง ค่อยๆเด้อยันมีไข่ตึงโอ้ โอ้ สู้เข้าไป โอ้ไข่ออกมาหลายดีพี่น้อง โอ้ หักจักไข่ตึง ไข่รีบเห็นแต่ไข่รีบหลายเนาะ
แม่ไข่ตึงเข้าไปเห็น
ถอดออกมาแทงเข้าไปเออเยี่ยม อะดิคุลงมาใส่กระตาป๊อดตะปุ ไข่หลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ไข่น้อย ไข่ผู้ใหญ่ แทงเข้าไปแบบเก่าแหละชาเนา กำลังแง่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ไข่คุลงมาโค
มี FC หลายท่านเพิ่นก็อยากให้เฮามาแย่ไข่มดแดงให้เบิ่งเนาะ เมื่อนี้เฮาเลยจัดไปพี่น้องเอ้ยแย่ไข่มดแดง
โอ้ เสียงเลื่อยยนต์เพิ่นก็เรียกว่าเสียงกับโก้
แล้วมีทางใดอีกเนี่ย
มันล่ะแง่แง่อีกเบิ่งข้างๆดูข้างหน้าคือคุลงมาโคบๆอยู่
เบิดแล้วเนาะ ทางใด
ทางเก่าหั่นแหละ
นี่
เอ้าขวำเลยเนาะบัดนี้
เริ่มนักๆแล้วพี่น้อง
โอ้มีไข่ไข่ไข่จะคือไข่ตือ มันง่ายๆให้ดิโอ้ลงมาหลายอีหลี พี่น้อง จักสิแม่นไข่ตึงไข่ลีบเห็นตกลงมา ครบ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  โอ้โอ้คูลงมาครบ
ไข่ตื่นก็มีนะ
มีป่ะ ไข่มันยังไม่ได้ตึงปานใดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเขาแหย่ขายแล้วโลนึงสองร้อย
อืม ฮะเดเดโอ้ไข่ตึง เนี่ยเอาให้หมด อืม
ว้ายไข่ตึงเนี่ยน่ะ
ไม้ไปถึงก็เลยขึ้นไปตัดเอาพี่น้องเอ้ย ตัดให้มันหย่อนลงมามันจะแง่เอาแต่ว่าเราตัดถิ่มลงมาขี้ดินไข่มันมันก็แตกจากหังมันก็ขมมุนหมด ถ้ามันแตกเบิดไข่มันก็แตก ถ้าเราหย่อนลงมาไปสิแล้วเราแหย่เอามันสิง่ายกว่าพี่น้องเอ้ย กำลังแหย่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เอาให้หมดพี่น้องเอ้ยกระเทินก็ได้ลงมาเลย <laughs> เอาลงแห้งเถอะพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้เอ้ย
เอาก่อนไปต่อนะ
อ๋อเถอะพี่น้อง อ๋อมีแต่ไข่ตึกพี่น้องเอ้ย
อืมไข่ตึงไข่รีบมัน
ไข่ตึงหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง แม่มันยังหลายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเขาจะกดให้เบิ่ง
เบิ่ง ตึงก็มีไข่รีบเป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่าวตายกำลังเทตอนนี้พี่น้องเอ้ย มีอุปกรณ์ยังแน่สิเอามาเทนะ โอ้ใส่แป้ง แป้งลื่นๆนะแป้งสิงคโปร์นะพี่น้อง
ให้แม่มันออกพี่น้องเอ้ย
อืม โห้ยแป้งให้แม่มันออกพี่น้อง
แม่มันก็สิโป๊บออกไปสิละ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ถือน้ำมาเนาะคันถือน้ำมาก็จะเก่งจะน้ำพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
โอ้ย
<laughs> อืม
นี่
แม่มันก็เสียออกเสียออกเป็นก้อนเป็นก้อนยุบยุบออกน้ำก็ได้แม่มันนะ
บ่ยุบก็ได้ ออกเอง
โอ้ ตอนนี้ปลาตายกำลังแย่พี่น้อง พูนกับปั่นใส่รถตำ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 รถอ้าโธ่ นี่ ห้างบักใหญ่พี่น้องเลย โอ้ยค่อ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 ยๆ คือไข่มันเหี่ยลงมาสะดอก ไม่ไปอยากถึงพี่น้องเลย ไม่สาวไปอยากถึง จึงได้ก็มาลุ้นมาส้มน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ว่าสิได้พออยู่พอกินอยู่บ่หรือแนวใดเนาะ มาลุ้นมาส้มมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เป็นครั้งแรกของปีที่มาแย่ไข่มดแดงกับบ่าวตายเนาะ ครั้งแรกของปีสองพัน ยี่สิบสอง ปกติแต่ก่อนเขาก็เนี่ยไข่มดแดงคายกับเท้าแม่พี่น้องเลย เปลี่ยนกันหาเปลี่ยนกันแหย่เนาะเพราะว่าเอาอันหาหาไปนำ ข้างหนึ่งเป็นนั่นกระตาข้างหนึ่งเป็นกระขู่น้ำเนาะ ใส่ไม้คานเนาะหา เลาะโคกพี่น้องเลย โอ้ห้างบางใหญ่หนึ่งระหว่างเทิงนะ ไข่โย ไข่ว่าซั่นพี่น้อง อืมเปลี่ยนในเพิ่นแย่เลย เคยแย่ไข่มดแดงโย ฮะ <laughs> ตั้งใจแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย จนบ่ปากบ่ติง ครบ ครบเจ็บขนาด ลมว่อยๆยามเช้าพี่น้อง อืมพี่น้องหางบากใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไข่อีกย่อยสดๆลงมา เป็นเหยืดเป็นเหยืดเป็นใหญ่ลงมาไข่นะป้ามีแต่ไข่ตึงๆ ค่อยๆค่อยๆ อ้าตัวบักใหญ่หนึ่ง อืม ไข่พี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆอย่ามันบอกเขากระตา หางมันตั้งโพดเนาะ ว้าวโธ่ ลงมาแล้วพวกคู่อื่นๆพี่น้อง อืม จะเข้ากระตาหรือบ่ พี่น้องอันนี้สีมือบ่ตายล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ไข่ใหญ่
ขี่ขี่มือล้วนๆพี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่ๆ <laughs> อืมตายตายเงี่ยงให้เบิ่งดูตาย นี่พี่น้องเบิ่งเอาสิให้เบิ่งคักๆอ้าวมีแต่ไข่ใหญ่ๆอ๋อโธ่ พี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เฮาแป้งใส่เมื่อจังสิ เอาน้ำไปปรับแบบว่าเฮาสิใส่โตปลาไว้ให้ แม่มันไต่ออกให้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาจังสิใส่น้ำเนาะ เฮ็ดสูตรแบบบ่คือไผพี่น้องเอ้ย มันถือแป้งมันก็สิไต่ออกเบิดแม่มัน มีทั้งไข่ตึงแล้วก็ไข่บ่ตึงเนาะพี่น้อง มาตาย ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องยังแย่ไข่มดแดงคือเก่าเนาะ ตึงบ่ ปลาตึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ตึงๆเพิ่นว่า
แผลหมดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ๋อฮะ
ปลาไข่ตึง
ไข่มันพี่น้องเอ้ย
ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย อืมย่อยๆลงพี่น้องเอ้ยขาวๆนะพี่น้อง ไข่มดแดงนะพี่น้องนะ ป้า หั่งใหญ่อะไรพี่น้องโอ้ยค่อยๆค่อยๆมีแต่ไข่ตึงๆอ้า อุ้ยคุยเหนื่อยๆพี่น้องเอ้ย อืมโธ่ สมหังอะไรมีแต่ไข่ตึงๆค่อยๆเด้อ เบิ่งอันกระตาคืออยากนักๆเลย กระตานักเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
<laughs> ถ้าเบิ่งว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใดเนาะ
ฝีมือล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ขี้มือล้วนๆพี่น้องเอ้ย <laughs> กินขี้มือล้วนๆสำสีแซ่บ พี่น้องตอนนี้เอาลงมาแล้ว
ขาวอ้วชั่ว
ขาวอ้วนสั่วเลย มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแม่มันออกก่อน
อืม
มันเหล่งไม่ใช่เจ้าเลยเด้ เดี๋ยวจัดการมันเจอ
นี่เออยุบยุบทิมยุบทิมแม่นเออ อืม แบบสั้นละ มาหอดเทือนแล้วพี่น้องมาเบิ่ง กำลังเทเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว
โอ้ย ขาวอ้วชั่ว
ตอนนี้กำลังเทพี่น้องขาวอัวสัว ตาที่สองพี่น้อง กำลังเทลงเลยจ้า ลอยมาเบิ่งดูเลย ป้าโธ่
อย่าเอิดล้านมามันที่มีหมดครบ
อืมฮึ โอนพี่น้อง เต็มกระโตกเลยจ้าอืมขี่มือล้วนๆพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้แม่มันไต่ออกก่อนเอาเอาออกนะแม่ใบตองนะ ลอยมาเบิ่งดูลอย
อย่าเอิดล้านมา
อืม ขี่มือล้วนๆเลยจ้า ไข่ตึงไข่บ่ตึงมีเบิดพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องนัดเด้อพี่น้องฝากเบิ่งผักส้มต่อไปเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า อาโทน้องคำออกรถใหม่พี่น้องเอ้ย ออกรถใหม่ผู้วิโก้ผู้ <laughs> รถปูรถหญ้าเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาของมาส่ง เพิ่นสิมาเฮ็ดอันอิหยังก็ ป้าโทบักโอ
ไอ้ลูกหมู
ลูกหมูไอ้ลูกหมู
แม่มึงพ่อใหญ่เหรอ
บ่ไอ้ตัวพญาบ่ได้นะ
อาเธอ
ไอ้คิวบ่ได้ฮะ
เอ้ยหนามันอะไร
หอมแก้มน้องนบแก้มมัน
อ๋อแกมัน
อืมไอคิว โอ้ปู่เพิ่นมาส่งบ่
ไอ้ตาตีบ่ได้ฮะ
อืม
ส่งแล้วเล็กใช่มันประธานมาทำให้มาเบิ่งราคามันโดพอแก่ละมันบ่ได้
มึงเว้าบ่เข้าใจไปจ้ะ
อาโออาโออาโอว้าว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 